สวัสดีค่ะ มาพบกับ The Best Friend Tarot 56 นะคะ คลิปนี้จะทำคลิปสั้นในหัวข้อ เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ เหมือนเขานะคะ อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับคุณนะคะ อยากลองทำอะไรที่มันไม่เคยทำหรือว่าอยากจะทิ้งตัวตน อยากจะทิ้งทุกอย่างที่มันเคยเป็นมานะคะ แล้วก็ลองอะไรใหม่ๆกับคุณนะคะ แล้วก็ตัวเขาเองอะค่ะมีความรู้สึกว่าก็อยากขอโอกาสนะคะกับคุณ แล้วก็อยากมีโอกาสได้มอบ หรือว่าอยากมีโอกาสได้ดูแลคุณบ้าง หรือว่าได้เป็นผู้ให้หรือว่าได้ทำอะไรให้คุณรู้สึกแบบว่ามีค่าหรือว่ามีความสุขบ้างนะคะ แล้วก็เขามีความรู้สึกว่าแม้ว่าในที่ผ่านมานะคะ คุณกับเขาอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันอาจจะมีการไม่เข้าใจกันเนาะ มันจะมีความขุ่นข้องหมองใจกันไปบ้าง แต่เขาก็อยากให้คุณกับเขาเนี่ยปรับความเข้าใจกัน แล้วก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วก็ให้โอกาสซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ และนี่ก็เป็นข้อความนะคะที่เขาอยากจะบอกคุณในวันนี้นะคะ